เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เพราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมาย ให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป ถ้าจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา
สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 แถลงการสำนักพระราชวัง เรื่องสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยฉบับที่ 3 คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้รายงานพระอาการประชวรของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถว่าเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2559 มีพระอาการไข้และทรงพระกันสะไอมาก ผลการเอ็กซเรย์พระปัปผาสะปอดพบว่ามีการอักเสบเล็กน้อย และผลการตรวจพระโลหิตแสดงว่ามีการติดเชื้อ คณะแพทย์จึงได้ถวายพระโอสถปฏิชีวนะ เมื่อวันที่ 24 อาทิตย์ที่ 24 กรกฎาคม 2559 คณะแพทย์ได้กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เพื่อถวายการตรวจพระประภาสะปอด ติดตามผลการตรวจเมื่อครั้งที่แล้ว ขณะนี้ผลการตรวจรักษาเป็นที่น่าพอใจของคณะแพทย์ ไม่มีพระอาการไข้ ทรงพระกันสะไอน้อยลง คณะแพทย์จึงขอพระราชทานกราบบังคมทูลให้ประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยอีกระยะหนึ่ง ก่อนจะเสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับณโรงพยาบาลศิริราช จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของโรงเรียนวัดปทุมวนารามในพระราชูปถัมภ์และทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To Be Number One เขตปทุมวัน วันนี้เวลา 18:45 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนวัดปทุมวนารามในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของโรงเรียนที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมสร้างสรรค์ในการพัฒนาเยาวชนให้มีภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจห่างไกลจากพิษภัยยาเสพติดตามแนวพระดำริเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มุ่งเน้นให้นักเรียนได้ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันเปิดโอกาสให้แสดงความสามารถที่หลากหลายตามความถนัดและความสนใจเป็นการพัฒนาศักยภาพและคุณภาพของนักเรียนให้เป็นคนรุ่นใหม่ที่เชื่อมั่นและภาคภูมิใจในตนเองพัฒนาทักษะการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีมีการทำงานเป็นทีมมีการคิดอย่างมีระบบการมีจิตสาธารณะต่อชุมชนและส่วนรวมโดยชมรม To Be Number One ได้จัดกิจกรรมต่างๆอาทิกิจกรรมเสียงตามสายให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดและร่วมจัดกิจกรรมในวันงดสูบบุหรี่โลกและวันต่อต้านยาเสพติดโลก สำหรับศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One มีการจัดกิจกรรมตามแนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ เปิดให้บริการคำปรึกษาเพื่อนช่วยเพื่อนทุกวันและจัดกิจกรรมสร้างสุขซึ่งได้รับความสนใจจากสมาชิก To Be Number One คือการออกแบบชิ้นงานประดิษฐ์เชิงสร้างสรรค์เช่นการทำอาหารและขนมการทำผ้าบาติกศิลปะจากงานไม้ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการ To Be Number One ของเขตปทุมวันซึ่งได้ดำเนินโครงการ To Be Number One ในพื้นที่ในสถานศึกษาและยังสนับสนุนการดำเนินงานชมรม To Be Number One ในชุมชนปัจจุบันมีชมรมในชุมชนที่ดำเนินงานต่อเนื่อง 17 ชุมชนในจำนวนนี้มีชมรมที่มีผลงานดีเด่นระดับพื้นที่ได้แก่ชุมชนจรัสเมืองชุมชนชาวชูชีพชุมชนริมคลองนางหงทั้งนี้กรุงเทพมหานครกำหนดเป็นนโยบายให้ทุกหน่วยงานขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการ To Be Number One อย่างจริงจังและได้กำหนดแผนการขยายการดำเนินงานไปยังศูนย์เยาวชนในปี 2559 ตั้งเป้าหมายนำร่องทั้งหมด 6 แห่ง โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสำนักงานคุมประพฤติกรุงเทพมหานคร 10 ซึ่งเคยติดยาเสพติดแต่ปัจจุบันมีความมุ่งมั่นที่จะเลิกยาเสพติดพร้อมกับตัวแทนผู้ปกครองและครอบครัวเฝ้าในการนี้ได้พระราชทานคำแนะนำในการปฏิบัติตนเพื่อเลิกยาเสพติด จากนั้นพระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้แทนหน่วยงานต่างๆที่ถวายเงินสมทบมูลนิธิ To Be Number One และพระราชทานนิตยสาร To Be Number One แก่ผู้สนใจสมัครเป็นสมาชิกแบบถาวรเพื่อการติดตามข่าวสารโครงการ To Be Number One ทั้งยังมีพระปฏิสันถานกับสมาชิก To Be Number One เขตปทุมวันที่ไปเฝ้าโดยพระราชทานคำแนะนำเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตและการประพฤติตนเป็นเยาวชนที่ดี องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานแก่ราษฎรตำบลปากแพรกอำเภอสวีจังหวัดชุมพร วันนี้ณโรงเรียนปะทิววิทยาอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ครอบครัวนายสวัสดิ์กล่อมตุ้นราษฎรตำบลปากแพรกอำเภอสวีจังหวัดชุมพรซึ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือโดยได้รับพระราชทานความช่วยเหลือตามโครงการพระราชทานความช่วยเหลือเป็นทุนในการประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรมและสิ่งของพระราชทานในการนี้องคมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรผู้แทนสำนักราชเลขาธิการและผู้แทนหน่วยงานต่างๆได้ร่วมมอบถุงพระราชทานซึ่งบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจำนวน600ชุดแก่ราษฎร จากนั้นได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์พระฉายาลักษณ์หนังสือที่เกี่ยวกับพระราชประวัติพระราชกรณียกิจและอุปกรณ์การกีฬาแก่ผู้แทนสถานศึกษาและผู้แทนหน่วยงานราชการในโอกาสนี้มีหน่วยงานต่างๆร่วมออกหน่วยให้บริการแก่ประชาชนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วยอาทิโรงพยาบาลรามาธิบดีไปให้การรักษาพยาบาลและบริการด้านทันตกรรมสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินและสำนักงานอัยการสูงสุดไปให้ความรู้และบริการด้านกฎหมาย คณะบุคคลและประชาชนต่างๆนะครับเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี วันนี้ตลอดทั้งวันที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลต่างๆและประชาชนทั่วไปทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็วโดยนำแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อแสดงความจงรักภักดี อาทิกลุ่มประโคนชัยรักในหลวงจังหวัดบุรีรัมย์ชมรมผู้สูงอายุตำบลนาชะอังอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดน่านกลุ่มแม่บ้านสถานีตำรวจภูธรบ้านบัวและคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้มากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ สโมสรไลออนสันติภาพกรุงเทพมหานครคณะกรรมการวัดศรีมารามกระทูลเหนือตำบลกระทูลอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านบ้านโคกกรวดอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ องค์การบริหารส่วนตำบลบางเขาอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีวิทยาลัยเทคนิควาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามคณะครูกลุ่มสาระภาษาไทยโรงเรียนสัพพวิทยาคมอำเภอแม่สอดจังหวัดตากคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่บริษัท J&J Consultant Group จังหวัดสมุทรปราการชมรมรักสุขภาพจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผู้บริหารครูนักเรียนและบุคลากรโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดเลยคณะข้าราชการทหารและแม่บ้านทหารบกกองพันทหารช่างที่ 8 ค่ายพ่อขุนผาเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์คณะครูโรงเรียนบ้านเหล่านกชุมวิทยาสรรจังหวัดขอนแก่นคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลบ้านนาอำเภอแกลงจังหวัดระยองกลุ่มเพื่อนพนิชยาการราชดำเนินรุ่นจามรีกรุงเทพมหานครคณะศิษย์เก่าโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมจังหวัดพิษณุโลกกลุ่มทหารเรือโคราชอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีคณะครูและนักเรียนโรงเรียนปิยมหาราชาลัยจังหวัดนครพนม พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยจังหวัดนครปฐมจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรและพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เช้าวันนี้ที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมมีการทำบุญกิจกรรมตักบาตรแด่พระสงฆ์จากวัดต่างๆจำนวน 170 รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 โดยมีนายกำธรตุ้งสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในกิจกรรมทำบุญตักบาตร จากนั้นมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลดังกล่าวมีนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานในพิธี ซึ่งพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยร่วมกับชมรมคนรักในหลวงจังหวัดนครปฐมจัดขึ้นเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์ตลอดมาโดยมีข้าราชการจากหน่วยงานต่างๆประกอบด้วยกรมยุทธศึกษาทหารเรือ กรมการสัตว์ทหารบกโรงเรียนการบินกำแพงแสนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมรวมทั้งคณะครูนักเรียนและประชาชนร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรณรงค์ปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ วันนี้ที่บริเวณประตูน้ำแก้มลิงบึงลาดน้ำเตียนอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีว่าที่ร้อยตรีสุภีพัฒน์จองพาณิชย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรณรงค์ปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ซึ่งสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสุพรรณบุรีโครงการดังกล่าวนั้นจัดขึ้นเพื่อแสดงความจงรักภักดีทั้งยังเป็นการป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดินช่วยฟื้นฟูสภาพแวดล้อมและเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำโดยมีหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพ่อค้าประชาชนนักเรียนนักศึกษาทหารตำรวจและคณะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดสุพรรณบุรีเข้าร่วมกิจกรรมปลูกหญ้าแฝกจำนวน 784,000 กล้าและปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน 200,000 ตัวลงในแก้มลิงบึงลาดน้ำเตียนนอกจากนี้ยังมีการแจกเมล็ดพันธุ์พืชผักกล้าพืชผักปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพให้แก่ผู้ไปเข้าร่วมกิจกรรมอีกด้วย วันนี้ที่หอประชุมเทศบาลตำบลท่าสีดาอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดพลตรีสถาพรใบพลูทองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 เป็นประธานในพิธีปิดโครงการอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าซึ่งกองทัพภาคที่ 2 ร่วมกับกรมป่าไม้และบริษัทปตท.จำกัดมหาชนจัดขึ้นเพื่อสร้างจิตสำนึกและอุดมการณ์ร่วมกันในการปกป้องกันรักษาป่าระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐกับราษฎรในพื้นที่เพื่อให้ราษฎรผู้ผ่านการฝึกอบรมมีความรู้ความเข้าใจต่อทรัพยากรป่าไม้สัตว์ป่าและวิธีการอนุรักษ์ตลอดจนผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเป็นการสนองพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่มีพระราชประสงค์ให้คนกับป่าอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขโดยพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน การฝึกอบรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากราษฎรตำบลท่าสีดาทุกคนที่ร่วมใจที่จะทำหน้าที่เป็นราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าเพื่อปกป้องดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้กับตำบลท่าสีดาและประเทศชาติได้มีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์เป็นป่าไม้ที่ยั่งยืนถาวรตลอดไป วันนี้ที่โรงแรมรอยัลไดมอนด์อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี ศาสตราจารย์เกียรติคุณคุณหญิงไขศรีศรีอรุณ เป็นประธานในพิธีมอบโล่พระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโครงการศิลปะการประดับกระจก เพชรตัดกระจก สืบสานมรดกสู่งานสร้างสรรค์เนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทย พุทธศักราช 2559 ทั้งนี้สถาบันศิลปะสถาปัตยกรรมไทยเฉลิมพระเกียรติ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และโรงแรมรอยัลไดมอนด์จังหวัดเพชรบุรี ร่วมกันจัดอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการศิลปะการประดับกระจก เพชรตัดกระจก ระหว่างวันที่ 26 ถึง 30 กรกฎาคม 2559 โดยมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ ไปถ่ายทอดความรู้ และสาธิตขั้นตอนการประดับกระจกในงานสถาปัตยกรรมไทย ให้แก่อาจารย์นักศึกษาและผู้สนใจ ได้เรียนรู้วิธีการประดับกระจกได้อย่างถูกต้องสามารถนำความรู้และหลักวิชาศิลปะการประดับกระจกที่เริ่มสูญหายไปประยุกต์ใช้และพัฒนาองค์ความรู้ เพื่ออนุรักษ์สืบสานศิลปะสถาปัตยกรรมไทยให้ยั่งยืนสืบไป สารคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 7 รอบ วันที่ 12 สิงหาคม 2559 ชุดแม่ของแผ่นดินวันนี้เสนอตอนหมู่บ้านพระราชทานรอตันบาตู
ด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงห่วงใยทุกสุขของราษฎร ภายหลังเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศจังหวัดนราธิวาสเพื่อพระราชทานขวัญกำลังใจแก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ มีหลายครอบครัวต้องสูญเสียผู้นำครอบครัวอีกทั้งคนในครอบครัวต่างดำเนินชีวิตด้วยความหวาดระแวงไม่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติและไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยเมื่อแรกเริ่มสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานพระราชทรัพย์ที่หน่วยงานต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 72 พรรษาวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2548 มอบให้พลเอกณพลบุญทัพรองสมุหราชองครักษ์ ดำเนินการซื้อที่ดินที่บ้านรอตันบาตูหมู่ 7 ตำบลกะลุวอ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสจัดสรรพื้นที่จัดทำโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงกับฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งได้พระราชทานพระราชดำริไว้ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2548
ข้าพเจ้าจึงขอให้คณะทำงานของข้าพเจ้าซึ่งประกอบด้วย รองสมุหราชองครักษ์แล้วก็ ราชองครักษ์ต่างๆและผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานใน กองราชเลขาของสมเด็จ ช่วยกันนั่งคิด ว่าจะทำยังไง ก็เลยจัดสรรที่ดินที่ใช้เงินของท่านที่ให้ข้าพเจ้าไป ให้ครอบครัวละ2 ไร่ สำหรับปลูกบ้านและทำการเกษตรในครัวเรือนเช่นเขาสามารถปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา และข้าพเจ้ายังจัดตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชนโยบายคือ สร้างธนาคารข้าว แทนจะเป็นธนาคารเงินก็ธนาคารข้าวไว้ให้ยืมรับประทานไม่ให้มีเวลาขาดแคลนหรือว่ากลัวว่าจะขาดแคลน นอกจากนั้นก็ให้สมาชิกในแต่ละครอบครัว สามารถไปรับจ้างทำงานในโครงการฟาร์มตัวอย่าง ของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าเอาเงินที่ท่านทั้งหลายให้ข้าพเจ้าเนี่ย ไปซื้อที่และทำฟาร์มตัวอย่างขึ้น
ปัจจุบันราษฎรที่พักอาศัยในโครงการที่เป็นบ้านของแม่หลังนี้มีทั้งความร่มเย็นและช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแก่ราษฎรทุกเชื้อชาตินอกจากนี้เหล่าสมาชิกยังได้มีโอกาสเลือกฝึกอาชีพตามความถนัด ทั้งงานด้านการเกษตรชีวภาพตามหลักทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและกลุ่มงานศิลปาชีพกลุ่มผ้าปักกลุ่มงานเซรามิกจากผู้เชี่ยวชาญศูนย์ศิลปาชีพ ก่อให้เกิดความภาคภูมิใจที่ได้อนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมช่วยให้ราษฎรมีการสร้างงานสร้างรายได้อีกทั้งเป็นการฝึกสมาธิเพื่อขัดเกลาจิตใจให้ราษฎรมีความใจเย็นมากขึ้น
ใครถนัดอันไหนก็เขียนลงไปบนนั้น โดยให้คนที่เป็นแม่บ้านที่ไม่ถนัดงานด้านเกษตรกรรม ไม่ถนัดงานด้านปลูกพืชผักสวนครัวมานั่งทำงานอันนี้ แล้วก็มาอยู่รวมกลุ่มกันนะครับ ก็จะทำให้เขาเนี่ยก็ได้มาพบปะกันทุกวัน เพราะว่าขาดหัวหน้าครอบครัวไปแล้วก็ต้อง มีความโศกเศร้า <laughs> มีความอาจจะ หงอยเหงานะครับ เมื่อมาทำงานร่วมกันก็เลยทำให้เขาก็ ลืมความทุกโศกไปได้นะครับ
เป็นที่ประจักษ์ได้ว่าโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงกับฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถบ้านรอตันบาตูเป็นเสมือนหมู่บ้านพระราชทานที่ได้พลิกฟื้นเป็นพื้นที่สีเขียวพื้นที่แห่งความอุดมสมบูรณ์และเป็นหมู่บ้านต้นแบบที่ได้พระราชทานโครงการในลักษณะเช่นเดียวกันนี้ไปในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสช่วยสร้างความสงบสุขให้แก่พี่น้องสุดปลายด้ามขวานไทย
เนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 พสกนิกรทุกหมู่เหล่าล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงตรากตรำทำงานเพื่อประชาชนปวงชนชาวไทยมาตลอดระยะเวลา 70 ปีนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเราชาวไทยทุกคน จะนำไปเป็นตัวอย่างนะครับในการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งที่รับผิดชอบ และสำคัญที่สุด พระองค์ได้ทำงาน เหน็ดเหนื่อย แล้วก็ได้ทำภารกิจหลายหลายอย่างทั้งใน ส่วนกลางและก็ในส่วน ภูมิภาคในชนบทต่างๆนะครับ พระองค์ทรงเข้าถึง ประชาชนนะครับโอกาสนี้ขอพระองค์ ทรงพระชนมายุยิ่งยืนนาน และก็เพื่อเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไปครับ
ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเพื่อประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวมรวมถึงประเทศชาติต่อไป
อคตินั้น แปลว่าทำอะไรที่ไปในทางที่ไม่ควรจะไป ถ้าปราศจากอคติ ก็หมายความว่า ไปในทางที่ควรจะไป ทางที่ควรจะไปนั้นคืออะไร ก็คือความซื่อสัตย์สุจริต ความเสียสละ ความตั้งใจแน่วแน่ ความตั้งใจที่จะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม การทำประโยชน์แก่ส่วนรวมนี้ ย่อมทำให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองด้วย ทำให้มีความเจริญรุ่งเรือง ทำให้มีความพอใจ มีความสุขใจทุกอย่าง พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ผมวีรศักดิ์ขอบเขตสวัสดีครับ